หายใจอยู่
ไปก่อนเดี๋ยวรอ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ถ่ายใครพี่
ถ่ายเอง ถ่ายเองก็รอพี่หน่อยนะ
ผมช้าอยู่แล้ว
จะรีบไปไหนกัน
มาติดกล้องก่อนนะถ้างั้นนะ
ท่านฝากดูกล้องหน่อยไฟแดงวะ
เอา
แดง
ขอบคุณครับ
มันต้องเขียวเปล่า
แดงพี่แดง
แดงไว้ว่าจอดนะ
ครับผม
กล้องนี่สภาพไม่ค่อยดีอยู่ เดี๋ยว ไม่ดับ
แป๊บนึงนะครับ
29
นี่อ่ะ
เดี๋ยวยังไม่เปิดกล้องเลยเฮ้ย เฮ้ย
เอฟเดินหน้านี้
เปิดละ
หน้าไปพี่มีนักวิ่งตามมาครับ
ไปเลยเปิดกล้องแล้ว เปิดกล้องแล้วไป เมื่อกี้1,200ไล่ให้ไฟแตก เดี๋ยวหน่อยเฮ้ย ตามมาครับมาครับ ตอนนี้เนี่ย ดัน เว้ยดัน ไปเร็วหน่อย ข้างหลังรถติด จักรยานลง อย่าเบรกเยอะเลยเฮ้ย โอ้ สามก่อนเลย โอ้
ไวที่สุดที่เคยลงนะเนี่ย
ยางหลังพี่อ่อนว่ะ เลย ที่มีแสลกไปข้างโน้นหน่อยมากเลย
นิดนึงเลย
มีที่เอาเข้ามาเกือบเล่นกอไผ่ไปแล้ว ไม่กลัวตามใกล้วะ
ไม่กล้าเบรกผมเบรกเยอะใช่ไหม
ไม่พักเลยเหรอ
ไม่พักสิ ไปนะ
เฮ้ย
ระยะเป็นวิดีโอเหรอ โอเค
อะไรวะ ไกล
ไปเลยเหรอขึ้นนะ